กรณีที่มีประชาชนที่ใช้บัญชีธนาคารหลายรายด้วยกันนะคะ พบว่ายอดเงินในบัญชีไม่ตรงกับความเป็นจริงแล้วบางส่วนค่ะ เจอว่ายอดเงินในบัญชีติดลบ แล้วก็ถูกอายัดบัญชีไป วันนี้มีการประชุมด่วนร่วมกันนะคะ ของทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ธนาคารแห่งประเทศไทย รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งหามาตรการแก้ปัญหาและช่วยเหลือประชาชน ด้วยการวางกลไกคัดกรอง ตรวจสอบแยกบัญชีม้า บัญชีผู้บริสุทธิ์ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้อง และถูกระงับบัญชีชั่วคราวค่ะ โดยศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิสรอรรถ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมร่วมกันกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.สมาคมธนาคารไทย สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.และกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบชสอท.เพื่อหารือมาตรการปลดล็อกและเพิกถอนการระงับบัญชีธนาคารชั่วคราว อันเนื่องมาจากการตรวจสอบบัญชีม้าที่มิจฉาชีพใช้เป็นช่องทางหมุนเวียนเงิน โดยยืนยันว่าการระงับบัญชีธนาคารเป็นมาตรการภายใต้พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรา หก และมาตรา เจ็ด โดยมุ่งติดตามเส้นทางทางการเงินที่เชื่อมโยงอาชญากรรมออนไลน์และคืนเงินให้กับผู้เสียหาย โดยจะระงับเป็นเฉพาะวงเงินที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมต้องสงสัย ไม่ใช่การปิดกั้นบัญชีทั้งเล่ม เจ้าของบัญชีจึงยังทำธุรกรรมอื่นได้ตามปกติ ขณะที่การอายัดบัญชีเต็มรูปแบบจะต้องดำเนินการผ่านหมายอายัดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเท่านั้น สำหรับการประชุมในวันนี้ค่ะมีมติเห็นชอบให้ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสปอท.ทำหน้าที่กลั่นกรองและปลดล็อกบัญชีที่พิสูจน์แล้วว่าไม่เกี่ยวข้องโดยอาศัยศูนย์ประสานงาน เอ โอ ซี หมายเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เป็นกลไกกลางร่วมมือกันกับธปท.ธนาคารพาณิชย์และตำรวจตรวจสอบในสองมิติหลักนะคะได้แก่วิเคราะห์เส้นทางและรูปแบบทางการเงินว่าเป็นธุรกรรมปกติหรือไม่และตรวจสอบความเกี่ยวพันกับบัญชีที่ปปง.และตำรวจออกคำสั่งอายัดไว้ซึ่งย้ำว่าการตรวจสอบจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีจะทราบผลค่ะ
มาวิธีการก็คือเราต้องแยกผู้บริสุทธิ์นะครับออกจาก ผู้ที่จริงๆแล้วอาจจะเป็นผู้ที่มีส่วนในการกระทำความผิดแล้วมาขอให้มีการถอนการ ถอนการระงับการทำธุรกรรมชั่วคราวนะครับเราได้ทำการพูดคุยกันแล้วเราได้มีการตรวจสอบก็พบว่าอย่างนี้ครับว่าจะมีอยู่หลายเคสนะครับที่เข้ามาแล้วเคสหลายเคสพวกนี้เป็นเคสที่เราเรายังยืนยันว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นบัญชีม้าแถวหนึ่งนะครับซึ่งเราพบว่าจะมีคนที่เข้ามาในลักษณะอย่างนี้อยู่จำนวนพอสมควรนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พบว่าจะมีบัญชีบางบัญชีนะครับที่เข้ามาแล้วเราก็ได้ตรวจสอบโดยละเอียดแล้วเนี่ยวิธีการการตรวจสอบจะมีการตรวจสอบหลายทางภายในเวลาอันรวดเร็วนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าเราจะตรวจสอบ เส้นทางการเงินของกระบวนการที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเราได้มีการเชิญทางธนาคารนะครับจัดทำเป็นกระบวนการมีการเชื่อมโยงกันอาจจะบอกว่าเป็นวอลลุ่มหรือเป็นลักษณะการทำงานร่วมกันก็ได้ว่าธนาคารตำรวจนะครับแล้วศูนย์สปอทเนี่ยจะมีการเช็คร่วมกันในทันทีการเช็คร่วมกันเนี่ยจะสามารถเช็คได้ว่าเงินเนี่ยเข้าไปอยู่ในบัญชีเขาเป็นลักษณะอะไรสองเนี่ยเราเช็คได้ว่ารูปแบบทางการเงินของการทำบัญชีเขาเนี่ยมีลักษณะที่เป็นปกติหรือไม่นะครับแล้วสามเนี่ยจำนวนวงเงินเนี่ยนะครับมันเหมาะสมกับ กระบวนการที่เราใช้ชีวิตตามสังคมตามปกติไหม แล้วเราก็เช็คต่อไปด้วยว่าเขาไม่ได้ถูกหมายอายัดนะครับหรือมีกระบวนการในการที่ทางปปงอายัดไว้นะครับ
โดยท่านปลัดกระทรวงดีอีเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ศูนย์ เอ โอ ซี เร่งรัดการตรวจสอบและปลดล็อกบัญชีของประชาชนทั่วไปแล้วจำนวนหนึ่ง ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องสามารถติดต่อสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง กดสอง เพื่อดำเนินการเพิกถอนการระงับตามขั้นตอน และเมื่อมีคำสั่งปลดล็อกจากสปอท ธนาคารจะเป็นผู้แจ้งตรงไปยังบัญชี โดยที่จะแจ้งไปที่เจ้าของบัญชีนะคะโดยศูนย์ เอ โอ ซี ไม่มีการติดต่อกับประชาชน ย้ำแบบนี้เพื่อป้องกันการสวมรอยจากมิจฉาชีพ โดยมาตรการดังกล่าวก็ถือว่าเป็นความพยายามจะสร้างสมดุลระหว่างการสกัดกั้นเส้นทางทางการเงินของมิจฉาชีพที่ก่ออาชญากรรมออนไลน์ สร้างความเสียหายหลักหลายพันล้านบาทต่อปี กับการปกป้องสิทธิของประชาชนผู้สุจริตที่ได้รับผลกระทบจากการระงับบัญชีโดยไม่ตั้งใจทั้งยังสะท้อนความร่วมมือระหว่างหน่วยงานการกำกับดูแล ภาคการเงิน และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ที่ต้องทำงานแบบบูรณาการ สร้างกลไกป้องกันอาชญากรรมดิจิทัล ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในระยะยาวค่ะ ขณะเดียวกันพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะ พ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการร้านค้าในหลายจังหวัดเริ่มมีความกังวล กรณีผู้ใช้บัญชีธนาคารหลายรายถูกอายัดบัญชี เพราะต้องสงสัยกระทำความผิดเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าแล้วบางร้านค่ะ เริ่มติดป้ายงดสแกนจ่ายชั่วคราว เพื่อความสบายใจจนกว่าจะมีความชัดเจนจากภาครัฐ ซึ่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจร้านค้าที่เขตเทศบาลอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี ก็พบว่าร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า ติดป้ายเอาไว้หน้าร้าน งดรับสแกนจ่ายเงินชั่วคราวนะคะ จากการสอบถามเจ้าของร้านบอกว่าไม่อยากให้เกิดความเสี่ยง ต้องมีปัญหาถูกอายัดบัญชี แม้จะทำการค้าขายไม่สะดวกก็ตาม เพราะหากเกิดปัญหาจะต้องเสียเวลาไปดำเนินการ อีกทั้งจะกลายเป็นบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีธุรกิจสีเทาไปด้วย ทั้งๆที่เราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย จึงอยากขอความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งมันเป็นความไม่สะดวกกับทางร้านเลยค่ะ ซึ่งยอดจ่ายในยอดที่ลูกค้ามาชำระในแต่ละวันอ่ะ มันไม่สูงมาก แล้วเรามีความเสี่ยงที่เราจะโดนบัญชีม้ามาสแกนจ่าย โดยยอดนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่เยอะแต่เราเสียเวลาในการดำเนินเรื่องเพื่อที่จะยื่นเรื่องให้ปลดล็อกบัญชี เราจะมีผลต่อเรา เราจะกลายเป็นคนเทาๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ แล้วเราในแต่ละวันเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนคือลูกค้าบัญชีม้า หรือลูกค้าจริง ๆ ถ้าลูกค้าประจำเราก็โอเค เราก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ก็นั่นอีกแหละค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะไปเปิดบัญชี รับจ้างเปิดบัญชีหรืออะไร ซึ่งมันส่งผลโดยตรงกับทางร้านค้าเล็ก ๆ อย่างเราค่ะ
อืมแล้วอยาก
ส่วนบรรยากาศที่ตลาดใต้หรือว่าตลาดสดเทศบาลหนึ่ง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก การค้าขายในตลาดยังเป็นไปตามปกตินะคะ การชำระเงินก็ยังคงรับชำระเงินด้วยการสแกนจ่ายตามปกติ ยังไม่มีร้านค้าใดค่ะปฏิเสธการรับจ่ายผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีหรือว่าสแกนจ่ายผ่านระบบพร้อมเพย์ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้จะรู้สึกกังวลเรื่องการอายัดบัญชีเพราะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้า แต่ยังรับสแกนจ่ายเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้พกเงินสดนะคะ การค้าขายปัจจุบันก็ไม่สามารถจะเลือกลูกค้าได้ อยากที่จะขายของให้ได้มากที่สุด จึงอยากให้รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดเพื่อคลายความกังวล เพราะผู้ที่ทำอาชีพค้าขายไม่สามารถคัดกรองบัญชีของลูกค้าได้ค่ะ
ก็การที่อายัดบัญชีนะครับผมผมก็รู้สึกพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็เราต้องทำมาหากินเนาะต้องรับการโอนเงินจากการค้าขายจากลูกค้าก็รู้สึกกังวล ในเรื่องที่ว่า เงินผ่านเข้าออกที่เป็นเส้นทางของ บัญชีม้านะครับ ก็อยากให้ทาง รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่า มันกระทบต่อการทำมาหากินการทำมาค้าขายของ พ่อค้าแม่ค้าจริงๆครับ
สาเหตุที่เรายังยังคงใช้การ รับสแกนอยู่เนี่ยครับ
ก็สาเหตุที่ทางร้านยังรับการสแกนจากลูกค้าอยู่ก็เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยพกเงินสดนะครับอืมเพราะการทำธุรกรรม สแกนเนี่ยมันสะดวกและรวดเร็วกว่าครับการไปกดเงินมาชำระอะไรนี้
ก็
มันก็กังวลนะพี่แต่ว่าคือเราไม่สามารถเลือกได้ไงพี่เราไม่สามารถเลือกลูกค้าได้อย่างเช่นลูกค้าบางคนเขาไม่พกเงินสดเงี้ยพี่ เราก็ต้อง ก็ต้องยอมรับให้เขาสแกนนะครับพี่
บอกที่ถ้าเลือกได้ไม่มีสแกน
แล้วก็เออ เราอยากให้เขาจะทำยังไงตอนนี้
ก็คือว่าผมอยากให้เขาเคลียร์ให้ชัดนะพี่ว่าแบบ ส่วนไหนที่เป็นบัญชีที่มันแบบผิดกฎหมายหรือบัญชีไหนที่มันค้าขายถูกต้องเงี้ยพี่อย่างผมมันไม่สามารถ ไม่สามารถหลบหลีกได้นะพี่ก็คือลูกค้ามายังไงเราต้องยอมรับไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับพี่ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับพี่ว่าลูกค้าแบบเขาไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย
ขณะที่คุณสุปรีชาลิมปิกาญจนะโกวิทในฐานะตัวแทนสมาคมธนาคารไทยเปิดเผยว่ามาตรการระงับบัญชีต้องสงสัยที่เป็นบัญชีม้าเป็นมาตรการที่ทุกธนาคารดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดสีบัญชีม้าออกเป็นสามสีนะคะคือม้าดำมีข้อมูลจากปปง.ม้าเทามีผู้เสียหายแล้วและแบ่งเป็นเทาเข้มและเทาอ่อนในขณะที่ม้าน้ำตาลยังไม่พบผู้เสียหายก็จะแบ่งออกเป็นม้าน้ำตาลเข้มและน้ำตาลอ่อนด้วยซึ่งสมาคมธนาคารไทยยืนยันมาตรการดังกล่าวธนาคารจะระงับยอดเงินที่มีปัญหาไม่ใช่การอายัดทุกบัญชีและทุกธนาคารจะใช้มาตรฐานเดียวกันคือธนาคารมีอำนาจในการระงับวงเงินต้องสงสัยเพียงแค่สามวันทั้งนี้หากเป็นบัญชีม้าดำและม้าเทาที่มีหมายจากตำรวจถูกระงับวงเงินต้องสงสัยเพิ่มอีกเจ็ดวันรวมเป็นสิบวันตลอดกระบวนการตรวจสอบหากตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติจะสามารถคืนเงินได้หลังจากครบกำหนดเวลาตรวจสอบขอย้ำว่าไม่มีการอายัดเงินไว้ตลอดไปตามที่มีกระแสข่าวขณะที่สัญญาณเรื่องของการแห่ถอนเงินสดของประชาชนนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมาใน หนึ่งถึงสอง สาขาเท่านั้นและพบว่ามีการเบิกจ่ายมากกว่าปกติในขณะที่สาขาธนาคารอื่นๆทั่วประเทศยังเป็นปกติค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ